โอมนะศิวยะ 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 สวัสดีค่ะ ทุกๆพลังงานนะคะครับ สวัสดีพลังงานความสุขทุกๆท่านนะคะ มาดูซิว่าดวงดีของคุณตอนนี้คืออะไรนะคะ ขอให้ไพ่เด็กนี้ ได้บอกมานะคะ ว่าดวงดีของคุณทุกคนที่มาเจอคลิปนี้ตอนนี้คืออะไรนะคะ โดยผ่านเสียงนำองค์พ่อศิวะท่านนะคะ โอมนะศิวยะ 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 ว้าว คุณจะมีงานเฉลิมฉลองแน่นอน อ่านรื่นเริง หรือหลายๆคนได้มีการประกาศรางวัลแล้วคุณได้รับ คุณหลายๆพลังงานก็มีงานเลี้ยงฉลองอะ่ะ มันเป็นการเฉลิมฉลองอะค่ะ คุณอาจจะแบบ เดี๋ยวขอดูอีกใบหนึ่งว้าว หลายๆคนมีงานมั่น หลายๆคนมีงานมั่น หลายๆคนออกเดท มันเป็นการเฉลิมฉลอง เอานี้มันเป็นพลังงานความรักรู้ละ โหชัดมาก หลายๆคนก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไร เริ่มต้นกิจการใหม่ หลายๆคนกำลังทำสิ่งใหม่ๆให้ตัวเอง อาจจะเริ่มต้นกิจการใหม่ อาจจะกำลังทำธุรกิจของตัวเอง คุณจะได้เฉลิมฉลองแน่นอนนะคะ ดวงดีของคุณนะคะ คุณจะได้เฉลิมฉลอง หลายๆคนมีงานมั่น หลายๆคนได้มั่น นั่นหมายมันเป็นการเฉลิมฉลอง อาจจะเป็นเฉลิมเล็กๆระหว่างคนสองคน หรือมีการจะพูดว่าไง มันเป็นการเฉลิมฉลอง มันอาจจะเป็นงานเลี้ยง หรือคุณอาจจะได้ไปงานเลี้ยงเฉลิมฉลองความสุขอะ The World นี่มันหมายความว่าคุณจะได้พบคนที่ดีนะ คนรักที่ดี มิตรภาพที่ดี มันได้เฉลิมฉลอง หรือคุณอาจจะแบบมาพบเจอกันแล้วมีการกินเลี้ยงเฉลิมฉลองเป็นความสุขอะค่ะ ดวงดีของคุณที่คุณจะได้รับนะ คือการเฉลิมฉลองความสุขความสมหวัง มันเป็นความสมหวังด้วยนะคะ เป็นความสมหวังที่ก่อนหน้านี้คุณได้ฝ่าฟันมันมานะคะ ฝ่าฟันหลายสิ่งหลายอย่างมา และก่อนหน้านี้คุณได้อดทนทำบางสิ่งบางอย่าง ด้วยตัวเอง และจากนี้ไปคุณประสบความสำเร็จ ได้เฉลิมฉลอง มันเป็นความสุข เป็นอารมณ์ของความสุข มากๆเลยนะคะ อารมณ์ของความสุขมากๆ บางคนก็ได้พบรักทางไกล ต่างถิ่นแดนไกลมาอาจจะมีการเลี้ยงเล็กๆน้อยๆกัน บางหลายคนได้แบบมีการมั่นหมาย เป็นการเฉลิมฉลอง หลายคนได้ออกเดท มันเหมือนเราได้แบบ ในเส้นทางของความรักเราล้มลุกคลุกคลานมาตลอดแต่เรายังยืนหยัดแล้วยังเชื่อว่าคนดีๆอย่างเราต้องเจอคนดีๆแน่นอน คนที่คู่ควรกับเราแน่นอนแล้วคุณก็เจอเนี่ยดวงดีของคุณนะคะแต่หลายๆคนก็เหมือนกับเริ่มต้นกิจการใหม่หรือทำอะไรของตัวเองอะ ได้มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของตัวเองแล้วเกิดการเฉลิมฉลองนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของตัวเองแล้วได้เฉลิมฉลองกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำมานะคะ ดีใจกับทุกคนด้วยค่ะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้เลยค่ะ ดวงดีของคุณคือคุณได้เฉลิมฉลองได้พบคนรักที่ดีได้ มี กิจการของตัวเองได้มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของตัวเองอะที่ถูกใจคุณอะ แบบนั้นเลยค่ะยินดีกับทุกพลังงานด้วยนะคะยินดีกับดวงดีของทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ค่ะยินดีด้วยค่ะ